เจ็ดกลุ่มต้องรู้ น้ำขิงมะนาวไม่เหมาะกับใครบ้างค่ะ โอ้ยน้ำขิงมะนาวมีประโยชน์มากเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เหรียญมีสองด้านเสมอ เรามาเช็คกันก่อนค่ะ ว่าคุณอยู่ในกลุ่มเจ็ดข่ายนี้หรือไม่ เจ็ดกลุ่มนี้ที่น้ำขิงมะนาวไม่เหมาะที่จะดื่ม ตามพี่ปลามาเลยค่ะโอ้ยน้ำขิงมะนาวนะคะ น้ำขิงมะนาวบอกได้เลยว่าสุดยอดสมุนไพรนะคะ ที่คนนี้จะทานในตอนเช้า แต่ก่อนที่เราจะทานพี่ปลาบอกแล้วนะคะ ของทุกอย่างเนี่ยเป็นไงคะ เขาเป็นเหรียญสองด้านค่ะเขาจะมีประโยชน์แล้วก็มีบางครั้งไม่เหมาะกับใครบ้าง เอ้าพี่ปลาคะแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าไม่เหมาะกับใครบ้างคะ วันนี้พี่ปลาได้เตรียมมาให้แล้วนะคะ ว่าน้ำขิงมะนาวเนี่ยไม่เหมาะสำหรับเจ็ดกลุ่มที่มีใครบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาฟังกันก่อนเลยค่ะว่าน้ำขิงมะนาวเนี่ยมีประโยชน์สำหรับใครบ้างตามพี่ปลามาเลยนะคะ ประโยชน์ของน้ำขิงมะนาว ถ้าเราทานไปแล้วจะเกิดประโยชน์ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในร่างกาย เห็นไหมคะ ในตอนเช้าๆตื่นนอนมาเนี่ย ถ้าเราได้จิบน้ำขิงมะนาวในทุกเช้า ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ดีท็อกซ์สารพิษที่ตกค้างอยู่ในตับ แล้วก็ช่วยให้ระบบไหลเวียนน้ำเหลืองของเรานี่ทำงานได้เป็นปกติ สดชื่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีหลายคนถามพี่ปลามาว่าพี่ปลาคะเช้าๆเนี่ยจะทานอะไรดี พี่ปลาก็บอกมีหลายอย่างนะคะ หนึ่งในนั้นถ้าเราไม่ได้อยู่ในเจ็ดกลุ่มที่พี่ปลากำลังจะกล่าวนะคะ เราก็สามารถที่จะดื่มหรือทานน้ำขิงมะนาวได้ค่ะ ข้อที่สอง บรรเทาอาการเจ็บคอบอกเลยนะคะ ถ้าเรามีอาการเจ็บคอเนี่ย น้ำขิงมะนาวนี่จะช่วยเราได้มากเลยค่ะ โอ้โห อาชีพนะคะ ที่ต้องใช้เสียงในการทำงาน อาจจะเจ็บคอบ่อยๆนะคะ ถ้าเราจิบน้ำขิงมะนาวเนี่ย เชื่อไหมคะ ก็จะมีคุณสมบัติบรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ มะนาวจะช่วยให้ร่างกายกระตุ้นน้ำลายนะคะ แล้วก็ขิงเป็นไงคะ ช่วยลดการติดเชื้อในลำคอค่ะ ข้อที่สาม บรรเทาอาการหวัด อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ หลายคนเริ่มเป็นหวัด โอ้โห แล้วตอนนี้ก็กลัวนะคะ ถ้าเกิดไอหรือเจ็บคอขึ้นไปเนี่ยจะมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ น้ำขิงมะนาวช่วยป้องกันโรคหวัดได้ มะนาวมีวิตามินซีสูงค่ะ ช่วยลดการสะสมเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจ และอีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คือความเผ็ดร้อนจากขิง ช่วยให้ร่างกายขับเหงื่อมากขึ้น บรรเทาอุณหภูมิความร้อนในร่างกายให้ลดลง เราจิบน้ำขิงมะนาวอุ่นๆทุกวันเป็นไงคะ โอ้ยช่วยบรรเทาอาการหวัดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ถ้าเราเป็นหวัดนอกจากจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงแล้ว การที่เราจะดื่มน้ำขิงมะนาวก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ ทำให้สุขภาพของเรายิ่งดีขึ้นค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ อย่าลืมค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่ปลาจะตอบคำถามซะก่อนนะคะ มีคนถามว่าพี่ปลาหนูต้มน้ำขิงทีเยอะๆแล้วก็ค่อยมาบีบมะนาวใส่ได้ไหม คือใจจริงเนี่ยการที่เราได้ทานอะไรสดๆนะคะ อย่างน้อยต้มให้ทานแค่วันหนึ่งก็พอ อย่าเก็บไว้นาน เพราะว่า การสูญเสียประโยชน์มันจะเกิดขึ้นได้ และที่สำคัญตู้เย็นบ้านเราเราก็เปิดเข้าเปิดออกใช่ไหมคะ มันก็จะมีผลที่ทำให้ประโยชน์ของน้ำขิงนั้นลดลงได้ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของประโยชน์ของน้ำขิงมะนาวก่อน แล้วเรามาดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ เราอยู่ในกลุ่มที่ไม่ควรจะทานน้ำขิงมะนาวมากเกินไปหรือไม่ควรทาน อ๋อ ที่สำคัญนะคะ พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ เหรียญมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องทานน้ำขิงมะนาวเนี่ยในปริมาณที่เหมาะสมแค่ไหนแล้วพี่ปลา อย่างหนึ่งเราต้องเช็คก่อนเลยว่า เรามีโรคประจำตัวอะไรไหมที่ขิงมะนาวเนี่ยไม่สมควรรับประทาน แล้วก็ข้อที่สองก็คือ ถ้าเราทานอะไรเราต้องทานอย่างอื่นด้วย ทานวันเว้นวันก็พอค่ะ เพื่อให้สุขภาพของร่างกายของเราเนี่ยได้สามารถรับสารอื่นๆได้อย่างครบถ้วน เดี๋ยวเรามาฟังประโยชน์ของน้ำขิงมะนาวต่อกันเลยนะคะ ข้อที่สี่ช่วยลดน้ำหนัก โอ้โห สาวๆต้องชอบมากเลยนะคะ เขาบอกว่าน้ำขิงมะนาวเนี่ยถ้าเราทานนะคะวันละครั้ง จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างเอนไซม์ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้จะดึงเอาไขมันที่สะสมไว้มาเผาผลาญเป็นพลังงาน โดยไขมันที่ถูกเผาผลาญจะถูกขับออกมาในรูปของปัสสาวะนะคะ ข้อที่ห้า ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการอาหารไม่ย่อยเป็นประจำนะคะ ให้จิบน้ำขิงมะนาวในตอนเช้า น้ำขิงมะนาวจะช่วยกระตุ้นให้ตับผลิตน้ำย่อยออกมามากขึ้น เวลากินในมื้อถัดไปเราก็จะรู้สึกเป็นไงคะ ไม่แน่นท้อง ลดอาการท้องอืดได้ ข้อที่หก ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ อ่า อันนี้สำคัญนะคะ เชื่อไหมคะว่าหลายคนเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ทราบมาว่า ขิงกับมะนาวมีสารต้านอนุมูลอิสระ อุดมไปด้วยอะไรคะ วิตามินซี วิตามินบี ป้องกันเซลล์ผิวถูกทำลาย มีแร่ธาตุดีๆ อาทิฟอสฟอรัส แมกนีเซียม ช่วยบำรุงกระดูก กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนัง แล้วก็ยังบำรุงต่อมหมวกไตของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขิงกับมะนาวเนี่ยก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ค่ะ ข้อที่เจ็ด ช่วยบำรุงผิวพรรณ โอ้โห พี่ปลาบอกเลยนะคะว่า น้ำขิงมะนาวเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราได้ดีเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้นะคะ การที่เราจะจิบน้ำขิงมะนาวแทนชากาแฟ จะทำให้เป็นไงคะ ผิวพรรณของเรามีน้ำมีนวล เปล่งปลั่ง สดใส เพราะน้ำขิงมะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกสารอนุมูลอิสระทำลาย กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ เป็นไงคะ ช่วยเผาผลาญไขมันค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ สาวๆคงต้องชอบมากเลย ถ้าเราทานน้ำขิงมะนาวแล้วช่วยเพิ่มอะไรคะ การเผาผลาญไขมันในร่างกายได้สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะคะ ขิงมีรสชาติเผ็ดร้อน ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำขิงมะนาวเหมาะกับคนที่เป็นไงคะ โอ้ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายค่ะ เพราะบางทีภาระงานต่างๆ แล้วก็ในเรื่องส่วนตัวต่างๆ แต่อยากผอมนะคะ เพราะฉะนั้นเราทานน้ำขิงมะนาวได้เลย แต่อย่าลืมค่ะ อ่า อย่าลืมนะคะ ต้องควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายด้วย ออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านเราล่ะค่ะ เดินค่ะ สามสิบ นาที ต่อครั้งนะคะ ติดต่อกันเลยค่ะ จะช่วยให้การทำงานของหัวใจของเราดีขึ้นด้วยนะคะ ข้อที่เก้า เพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ พี่ปลาบอกเลยว่า ขิงมีรสเผ็ดร้อน จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเป็นไงคะ สดชื่นกระปรี้กระเป๋าแล้วก็ตื่นตัวค่ะ คล้ายๆกับสารคาเฟอีนในร่างกาย ที่เราเวลาทานกาแฟเนี่ย เราจะบอกเลยว่าร่างกายของเราสดชื่นมาก เพราะได้รับสารคาเฟอีน คาเฟอีนในกาแฟค่ะ แต่ก็ไม่มีโทษนะคะ อื้อหือ บอกเลยว่าการจิบน้ำขิงมะนาวเป็นไงคะ เพิ่มพลังให้กับร่างกายของเราเป็นอย่างมากค่ะ ข้อที่สิบ อ่า ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อข้อนี้ดีมากเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่ากล้ามเนื้ออ่อนล้าจากการทำงานหนัก หรือการออกกำลังกายให้เราจิบน้ำขิงมะนาวอุ่นๆ จะช่วยคืนความสดชื่นให้กับร่างกายหลังเสียเหงื่อแล้วก็เสียพลังงาน น้ำขิงมะนาวกระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดี ช่วยให้กล้ามเนื้อของเราฟื้นตัวได้ดีนะคะ โอ้ถึงตอนนี้นะคะ พี่ปลามีเรื่องเล่าค่ะ สำหรับหลายคนนะคะ ที่ถามพี่ปลามาเลยว่า น้ำขิงมะนาวถ้าอยากจะทานทานตอนไหนพี่ปลาบอกทานได้เลยค่ะ ทานช่วงเช้าก็ได้ ร่างกายเราจะได้สดชื่น แต่อย่าลืมนะคะ เราต้องทานอาหารเช้า เพราะอาหารเช้าเป็นไงคะ เขาจะมีผลกับร่างกายของเรามากอย่างที่พี่ปลาบอกเลย ถ้าเราทานอาหารเช้าแล้วหลังจากนั้นนะคะ เว้นสักครึ่งชั่วโมงเรามาจิบน้ำขิงมะนาวจะรู้สึกสดชื่นมาก แต่อย่าลืมนะคะ ต้อง ไม่อยู่ในกลุ่มที่ว่าไม่ควรทานน้ำขิงมะนาว เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย ถึงตอนนี้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของน้ำขิงมะนาวกันต่อค่ะ โอ้ยพี่ปลาคะ แล้ววิธีการทำน้ำขิงมะนาวทำอย่างไรล่ะคะ ข้อที่หนึ่งเราก็ใช้น้ำอุ่นๆค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง สองร้อย ซีซี ค่ะ ข้อที่สองเราใช้ขิงสด ฝานบางๆนะคะ ตัดขนาดชิ้นประมาณครึ่งนิ้ว ขิงเราก็ใช้ประมาณ สิบ กรัม หรือว่าเราดูความเหมาะสมว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเป็นไงคะ ไม่เผ็ดมากเกินไป แล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยนะคะ อย่าลืมแช่ในน้ำอุ่นนั่นแหละค่ะ ประมาณ สามถึงห้า นาที ข้อที่สามก็บีบน้ำมะนาวจากลูกมะนาวสดๆลงไปค่ะ อ่า แล้วถ้าจะให้ดีเราจะฝานมะนาวเป็นชิ้นบางๆแช่ร่วมลงไปด้วยก็ได้ ข้อที่สี่หากจิบยากนะคะ บางคนว่าโอ้พี่ปาไม่คุ้นชินเลยอ่ะปรับค่ะ ให้เราเติมน้ำผึ้งได้นะคะ แต่อย่าเติมมากเกินไป ก็แค่ประมาณครึ่งช้อนชาช่วยกลบรสเผ็ดร้อนของขิงไปได้ ข้อที่ห้าชงแล้วก็จิบทีละนิดนะคะ ให้ตินติดต่อกันประมาณหนึ่งเดือนตอนเช้าเท่านั้น ไม่ควรกินก่อนนอน เขาบอกว่ากินตอนเช้าจะดีกว่าค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราทานก่อนนอนเนี่ยขิงมีฤทธิ์คล้ายสารคาเฟอีน จะกระตุ้นให้ร่างกายของเราตื่นตัว เราอาจจะนอนไม่หลับทั้งคืนเลยก็ได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ โอ้ยพี่ปลาคะพี่ปลาคะน้ำขิงอ่ะเขาไม่เหมาะกับใครคะพี่ปลาอ่าเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างที่พี่ปลาบอกเลยนะคะเจ็ดกลุ่มที่จะทานน้ำขิงก่อนที่จะทานน้ำขิงนะคะ เราต้องมาพิจารณาว่าเราอยู่ในเจ็ดกลุ่มนี้หรือไม่ ข้อที่หนึ่ง สำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องระบบการย่อยอาหาร เพราะอะไรล่ะคะ อาจจะทำให้คลื่นไส้ท้องเสียได้ เพราะขิงกระตุ้นให้เกิดกรดในกระเพาะอาหาร และลดระดับความดันโลหิตไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ข้อที่สองสำหรับคนที่มีภาวะที่เป็นไงคะอ่อนเพลียนอนน้อย ห้ามจิบน้ำขิงก่อนนอนค่ะ โอ้เพราะอะไรล่ะพี่ปะ อย่างที่บอกนะคะ น้ำขิงจะกระตุ้นให้เราเนี่ยตื่นโตตลอดเลยค่ะ นอนไม่หลับอ่าเพราะฉะนั้นดื่มในตอนเช้าจะดีกว่านะคะ ข้อที่สาม เน้นและย้ำเลยค่ะสำหรับคนที่จะเข้ารับการผ่าตัดหรือทำศัลยกรรมนะคะ เราก็ไม่ควรดื่มก่อนผ่าตัด เพราะขิงมีผลต่อการหยุดไหลของเลือดทำให้เลือดแข็งตัวช้า หากผ่าตัดหรือทำศัลยกรรมจะทำให้แผลหายช้าบวมและอักเสบได้นี่สำคัญมากๆเลยนะคะ พี่ปราณเน้นย้ำค่ะ ข้อที่สี่ ผู้ที่เป็นความดันโลหิตต่ำ การดื่มชาขิงจะยิ่งทำให้การไหลเวียนของเลือดช้าลงนะคะ อาจทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เกิดอาการวูบเป็นลมหมดสติได้ค่ะ ข้อที่ห้า ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพระบบไหลเวียนโลหิตไม่ควรดื่มชาขิงนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้หลอดเลือดหนาโตขึ้น อาจเกิดโรคอะไรคะ ฮีโมฟิเลียค่ะ หรือเลือดออกง่าย แข็งตัวยาก หลอดเลือดหนาตัวขึ้น เกล็ดเลือดจับตัวเป็นลิ่มค่ะ นี่สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่หก สำหรับผู้ที่ไม่สมควรที่จะดื่มน้ำขิงมากๆเลยเลยนะคะ ก็คือผู้ที่เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดี เพราะจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำดีมามาก ทำให้เกิดการอุดตันของน้ำดีนะคะ ข้อที่เจ็ด สำหรับสตรีมีครรภ์และมารดาให้นมบุตร แม้การดื่มชาขิงในตอนเช้าอาจช่วยบรรเทาการแพ้ท้องได้ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องผลต่อเด็กในท้องนะคะ เพราะขิงเนี่ยมีผลต่อน้ำนม อาจทำให้เด็กแรกเกิดแพ้น้ำนมได้ นี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ การที่เราดื่มน้ำขิงอย่างที่บอกนะคะ เติมน้ำมะนาวอาจจะช่วยให้ดื่มง่ายขึ้น แล้วก็ขิงมะนาวจะมีประโยชน์ แต่ที่สำคัญมากๆ ไม่ควรเติมน้ำผึ้งมากเกินไป บางคนบอกขอเติมน้ำผึ้งหน่อยได้ค่ะ แต่ไม่เติมน้ำมากเกินไปนะคะ เราอาจจะเติมแค่ครึ่งช้อนชาก็พอ แล้วก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของเรามากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เราได้ทราบแล้วว่า น้ำขิงมะนาวในเจ็ดกลุ่มที่เราจะต้องพิจารณาก่อนทานนี้มีอะไรบ้าง ดูแลสุขภาพตัวของเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีประโยชน์ในตัวเอง ถ้าเราทานได้อย่างถูกต้อง และอย่าลืมนะคะ ทานในช่วงเช้าดีกว่า ถ้าทานก่อนนอนเราจะนอนไม่หลับเลย เพราะว่ามันจะมีสารกระตุ้นร่างกาย ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ